ข้าพุทธเจ้า จะช่วยกันพิทักษ์ป่า และรักษาสิ่งแวดล้อม ด้วยชีวิต ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
คำปฏิญาณตนของเหล่าราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าหรือรสทปจากทั่วประเทศในพิธีพระราชทานธงและเข็มโครงการธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สะท้อนถึงความแน่วแน่ในการรักษาป่าไม้ของราษฎรเพื่อถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตามโครงการราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อสนองพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ป่าไม้ตามพระราชปณิธานและพระราชประสงค์ให้คนกับป่าอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขโดยการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันโดยทรงต้องการปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมของราษฎรจากผู้บุกรุกทำลายป่าให้เป็นผู้ดูแลรักษาป่าและใช้ประโยชน์จากป่าอย่างยั่งยืนซึ่งจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการหยุดยั้งการทำลายป่าไม้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เหล่าราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าครั้งแรกณบ้านสร้างถ่อนอกตำบลสร้างถ่อน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และได้พระราชทานธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตซึ่งเป็นที่มาของโครงการธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจดูแลรักษาป่าชุมชนพร้อมทั้งพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญในการรักษาป่าไม้
อันที่จริงการ ปฏิญาณรักษาป่านี้เป็นประโยชน์แก่พวกเราทุกๆคนและลูกหลานของเราในอนาคต เพราะเมืองไทยไม่มีแหล่งน้ำจืดที่ไหนเลยนอกจากป่า ป่าเป็นแหล่งน้ำจืด ป่าเป็นที่เก็บขังน้ำบริสุทธิ์สำหรับพวกเราได้ทำมาหากินได้บริโภค เพื่อว่าผืนแผ่นดินของเรานี้จะได้เป็นผืนแผ่นดินที่ เป็นประโยชน์ ให้ ชีวิตแก่พวกเราอย่างแท้จริง
กรมป่าไม้ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรดำเนินการจัดอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า จนปัจจุบันมีการฝึกอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าไปแล้วกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คน จาก หนึ่งพันสี่ร้อย รุ่น ซึ่งชุมชนที่ผ่านการฝึกอบรมจะรวมตัวกันตั้งกลุ่มรสทป มีการทำประชาพิจารณ์เพื่อกำหนดข้อตกลงในการร่วมกันดูแลรักษาผืนป่าในชุมชนอย่างต่อเนื่องมากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป ให้ป่ามีสภาพอุดมสมบูรณ์ป้องกันการตัดไม้ทำลายป่าหรือบุกรุกพื้นที่ป่าจึงจะสามารถส่งเข้าประกวดเพื่อรับธงในโครงการธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตได้
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย กรมป่าไม้ก็ได้จัดการฝึกอบรมอีก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่ ยี่สิบสาม รุ่น เรามอบหมายให้สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่ทั้ง ยี่สิบสาม สำนักตั้งแต่เหนือจรดใต้นะครับ ทุกสำนักจัดอบรมไปสำนักละหนึ่งรุ่นนะครับ แล้วก็ภายหลังการฝึกอบรมเนี่ย ก็จะมีการตรวจป่าตามโครงการธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิต ซึ่งเป็นกระบวนการเป็นกระบวนการหนึ่งในการ เข้าถึงชุมชนที่มีการดูแลรักษาป่า เพื่อ สนองแนวพระราชดำริ
ก่อนที่จะจะเข้าร่วมรสทปเมื่อก่อนนั้นนะ ก็พื้นป่าจะแห้งแล้งครับในในตำบลบ้านเราเนี่ย น้ำก็จะแห้งตลอดเลยแล้วก็ฝนฟ้าก็จะไม่ค่อยตก อาหารการกินก็แย่ เดี๋ยวนี้เรามาร่วมกันรณรงค์แล้วก็ เข้าร่วมโครงการรสทปของพระราชินีนาถ ก็พื้นป่าก็ดีขึ้นป่าไม้ก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นก็เขียวชอุ่มครับอาหารการกินก็ไม่ไกลครับอยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยครับหาได้ง่ายๆทุก จะเป็นอาหารอะไรนี่ก็มีทุกอย่างครับ
วันนี้เสียงปฏิญาณตนของเหล่าราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่ายังคงดังกึกก้องต่อเนื่องตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี เจตนารมณ์ในการอนุรักษ์ผืนป่าจะถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น และผืนธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิของราษฎรผู้รักษาป่าไม้จะยังคงโบกสะบัดอยู่ในชุมชนต่างๆทั่วประเทศเพื่อเป็นเครื่องหมายของความตั้งมั่นสืบสานพระราชปณิธานการพิทักษ์และปกปักผืนป่าทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่าให้คงอยู่เป็นมรดกแก่ลูกหลานของประเทศชาติสืบไป